ได้เวลาแล้วจ้ะได้เวลาฟินกับกองทัพผลไม้ในงาน Gourmet Fruit First เทศกาลคัดเฟรชอิ่มฟรุต 2025 นะคะ คุณสุภวุฒิชัยประสิทธิ์กุลผู้บริหารกลุ่มบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปอยู่กับเราตรงนี้แล้ว
สวัสดี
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 สวัสดีค
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
่ะ
ชอบมากเลยเพราะว่างานนี้เนี่ยนะคือได้สนับสนุนนะเรียกได้ว่าเป็นเกษตรกรชาวไทย
เนาะ ค่ะ
คือสนับสนุนยังไงคะ
จริงๆแล้วงานเนี่ยครับจัดมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
สนับสนุนเกษตรกรชาวไทยยังไงก็คือไม่ว่าจะให้เขาได้ปลูกในสิ่งที่อย่างเช่นบางอันนะครับปีแล้วมี
ค่ะ
50 โล ปีนี้จะมี 1,000 โลอย่างเงี้ย
ค่ะ
ว้า
เป็นการขยายในเรื่องของผลผลิต
ว
แล้วก็ขยายในเรื่องของการผลิตให้ดีขึ้นด้วย
ให้ผู้แล้วก็ให้ผู้บริโภคแบบได้กันทานกันครบล่ะเพราะ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ว่าเพิ่มปริมาณ
ไฮไลท์ของงานมีอะไรบ้างคะ
จริงๆ เริ่มด้วยทุเรียนกันเลยครับ
นี่เลย
นี่
ใช่ครับ
ทุเรียนที่ทุกคนรอคอย
ซึ่งจากบ้านไร่ธนิสรซึ่งเวลาเขาคัดทุเรียนนะครับ
ค่ะ
ทุเรียนแต่ละต้นที่เข้ามาเนี่ย เช่นมีต้นเดียวในจันทบุรี
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอคะ
เป็นพันธุ์ที่เป็นพันธุ์โบราณ ไม่ว่าจะเป็นหลงลับแล พวงมณีหรือหมอนทอง
นี่ หลง
นะครับแล้วก็มีพันธุ์แปลกๆหายาก
หายาก พันหายาก
เนี่ย อันนี้หลายคนก็ชอบและเนี่ยอันเนี้ยพวกอันนี้นะหลงป่ะ
ทุเรียนภูเขาไฟ ก้านยาวหลงลับแล
หลงก็คือหาทานยาก
เรียกว่าคัดพันเด็ดมาเลยอร่อย
ใช่ครับ
ใช่
เลย
วันนี้
แล้วก็ยังมีอย่างอื่นด้วย
กระท้อนมีเมลอนนะครับ
สีสวยจังเลย
นี่
ใช่ครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ญี่ปุ่น
อุ๊ย
อุ้ย
เนื้อส้มเนื้อ
มีลำไยคริสตัล
นี่ลำไยคริสตัล
ใช่
ที่บูมบอก
ลำไยคริสตัลเนี่ยคือ
ที่เรียกว่าคริสตัลเมื่อกี้เหมือนเห็นบูมแกะมันใสข้างในเนื้อว่าเป็นลำไย
กรอบ
ใช่นึกว่า
คือบูม
ใช่
กรอบ
ไปรู้จักเพราะว่าบูมมีเพื่อนที่เป็นชาวอินโดเขากินเขาบอกว่า
ค่ะ
this is durian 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 อะไร
อ๋อเหรอ
คุณดูข้างในอ่ะมันจะเป็นเหมือนลำไยกับลิ้นจี่แต่พอกินเข้าไปมันจะมีกลิ่นเป็นเหมือนทุเรียน
อ๋อ เขาจะแห้ง
ใช่แล้วเนื้อน้องจะเป็นสีแบบอมเหลืองๆทอง
ๆถ้าเราดมเราได้กลิ่นทุเรียนไหม
ได้กลิ่น
นิด
นิดๆใช่
นิดแต่พอกินแล้วจะเป็นทุเรียนเลยเหรอ
หาทานยากราคาแบบว่าสูงมากนานๆมาทีด้วย
อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะได้ชิมกันก็คือ
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็ลำไยปกติก็
ใช่ครับ
มี
มีต่อมาสับปะรด
สับปะรด
สับปะรดเนี่ยมาจากห้วยมุ่นอุตรดิตถ์นะครับ
โหชื่อดังมาก
ค่ะ
ได้ GI ทั้งที่เมืองไทยแล้วก็ได้ GI ที่ญี่ปุ่น มีเงาะลิ้นจี่
นี่อันนี้ไฮไลท์
อย่างลิ้นจี่เนี่ยลิ้นจี่จากพันธุ์ป้าชิดนะครับ
ลูกใหญ่มาก
ต้องบอกว่า 3 ลูกขีด
สาม
3 ลูกขีด
ไม่เกินจริงคือลูกใหญ่มาก
ลูกเขาใหญ่เมื่อกี้คุณบูมกินบอกว่าอร่อยมาก
ใช่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ผสมจากเพชรบูรณ์
แล้วลูกใหญ่จริงอ๋อนี่
ซึ่งปีแล้วมีแค่ 50 โล
อุ๊ยเพชรบูรณ์มีลิ้นจี่
ปีนี้เราก็จะหาของมาเยอะขึ้น เพราะนั้นเราจะหาของดีๆที่มีปริมาณเยอะขึ้น
อุ๊ยเพิ่งรู้ว่าเพชรบูรณ์เขาปลูกลิ้นจี่กัน
เฮ้ย สับปะรดอร่อยมาก
อร่อยถึงบอกไงเขาได้ GI คือแบบเขาดัง 3ลูกขีดใช่ไหมคะที่
ดูแค่สี
ใช่ครับ
เมื่อกี้คุณสุภวุฒิบอกโอ้โหไม่เกินจริงคุณลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มากย่าลูกใหญ่มาก
อร่อยมาก
ส่วนอันนี้ที่ตั้งอยู่ตรงนี้
ชื่นใจมาก
อันนี้เป็นอินทผลัมสดนะครับ มีมา 2,000
อืม ค่ะ
นะครับ มีพันธุ์บาฮี แล้วก็โคไนซี่นะครับทั้ง
อร่อย
2,000 ก็อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของความหวาน
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีผลสีเขียวค่อยๆ turn เป็นสีเหลือง อันนี้ผลสีแดงค่อยๆ turn เป็นสีดำ
ต่อมามังคุดอันนี้ก็เป็นควีน
มังคุดนี่เป็นสวน100 ปีนะครับ
ว้าว
ไซส์นี้ก็จะใหญ่พิเศษนะครับ
คุณใหญ่ไม่ใหญ่คุณดูลูกดินึกว่าส้ม
โอ้โหลูกใหญ่
แล้วจะบอกว่าสวนแบบนี้
ลูกคือแบบ
ลูกใหญ่เนื้อเยอะ
นะบูมเวลาเราแกะเนื้อออกมาเนื้อข้างในเขาจะสวยทุกลูก
นั่น
คือแบบว่ามันจะแบบมันจะอิ่มมันจะสวยมาก
หลายคนอาจจะไม่เชื่อนี่เพิ่งแกะสดสด
ๆอ่ะนี่ไงเห็นไหม
โอ้
ว้าวป่ะ
เออและอร่อยทุกกลีบ
นอกเหนือจากมังคุดก็ต้องคู่กับเงาะ
ใช่ครับเงาะนี่ก็เราเอามาจากสวนแล้วก็ช่วยทั้งเกษตรกรแล้วก็ช่วยทั้งสหกรณ์ด้วย
อืม
ซึ่งผลไม้ตามฤดูกาลอย่างเช่นเงาะลิ้นจี่หรือแม้กระทั่งมังคุดเราก็หาทานได้ในเฉพาะเทศกาล
จร
ใช่
ใช่ครับ
ิงจริงใช่ค่ะ
ช่วงนี้เลย ถัดไป
เค้กเรามาจากร้านดังทั้งนั้นทั้งไม่ว่าทั้งในโซเชียลหรือแม้กระทั่งหน้าร้านนะครับอย่างเช่นร้านโกโก้คัพซึ่งร้านดัง
ค่ะ
ค่ะ
เค้กผลไม้
อยู่แล้ว
เป็นวุ้นผลไม้แล้วก็อันนี้ร้านนี้ดังมากร้านนี้ดัง
อะ
น้ำประบูมน้ำใช่
น้ำ
น้ำผลไม้
ป่ะ
เป็นน้ำสกัดเย็นโอไลลี่จากทองหล่อ
แต่ดู เป็นน้ำสกัดเย็น เพราะ
อันนี้มังคุด
มีมังคุดแล้วมีอะไรอีกจ๊ะ
เราจะเห็น
แล้วเขาใส่เนื้อเข้าไป
เนื้อผลไม้
มังคุดโอ้โหอันนี้น้ำสับปะรดฝรั่งและอันนี้เป็นบีทรูท
ส้มไหมลูก
Beat Me Up นะคะอันนี้เป็น kale อันนี้น้ำส้ม passion fruit แล้วก็น้ำแตงโม
สกัดเย็นมีประโยชน์นะค่ะ
อันนี้เป็นมังคุดโยเกิร์ต จากร้านไลลิกนะครับซึ่งจะทำพิเศษมาเฉพาะในงานนี้งานเดียว
โอ้โห อร่อยมากค่ะเมื่อกี้ทานแล
อ๋อ อร่อยมากทุกคน้
ว
คุณ
สุขภาพ
กระท้อนเนี่ยสิเธอฉันจะบอกว่าอร่อยอ่ะหน้ากระท้อนน่ะ
อืม อืม
ครับอันนี้มาจากร้านเจนกกระท้อนซิ่งไม่ได้
นี่
นี่
เด่นแค่กระท้อนก็ยังมี
ทรงเครื่อง
ข้าวเหนียวทุเรียนไอศครีมมาด้วย
อ๋ออันนี้ก็คือร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันครับอันนี้อยู่ข้างหน้าเราก็เป็นร้านโกดังนัวร้านดังจากพระรามสอง
อร่อยมาก
ดังใน TikTok ก็อันนี้คุณบูมชิมไปแล้ว2จาน
อุ้ย
<laughs> เช่นครับ
น้ำยำเขาอร่อยด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะเบเกอรี่ก็มีนะย่าจ๋า
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็น
นี่
butter เบเกอรี่ซึ่งตอนนี้กำลังดังพวกชิโอ้ปัง
โอ ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
เราก็จะมีชิโอปังสตรอเบอรี่นะครับมาในงานนี้เช่นเดียวกัน
ใช่ คือข้างนอกเป็นชิโอปังเขามีครีมแล้วก็มีสตรอเบอรี่อยู่ในข้างในนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่และอีกหนึ่งร้านที่ขาดไม่ได้
สายเบเกอรี่
ร้านเนเน่นะที่เรารู้จักกันก็จะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
มีเค้กชีสทุเรียนนะครับหรือว่าเป็นสตรอเบอรี่มา
เนี่ย
และอันนั้นก็คือบลูเบอ
ใช่ครับ
บลูเบอรี่
รี่ชีสพาย
ใช่ครับ
และอีกอันนึงเนี่ย
และข้างหน้า
City Fresh อันเนี้ยค่ะ
City Fresh เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟองดูนะครับเป็นร้านผลไม้ชื่อดังนะครับก็จะทำในเรื่องผลไม้ฟองดูช็อกโกแลตมา
อ๋อ
ว้าวเนี่ยแล้วเขาใช้ผลไม้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ
นี่
ลูกเลยอะ
กรอบๆกรุบๆอ่ะถัดมานะคะเป็นอะไรเนี่ยผัดไทยเหรอคะ
ผัดไทยแต่เห็นว่าเส้นอันนี้
ก็นอกจากของหวานมีของ side dish และก็จะมีผัดไทย
เนี่ยค่ะ
มะละกอนะครับ
เนี่ยที่เป็นเส้นตรงนี้
อันนี้จากร้าน Iconic 11 นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นอาหารร้านอาหารอิตาเลียนฟิวชั่นนะครับก็รังสรรค์เมนูมาที่เป็นในเรื่องของมะละกอเส้นมะละกอผัดไทยนะครับมาในงานนี้
ว้า ว โอ้โหอันนี้แล้วเขาเส้นมะละกอเขาจะกรอบ
น้องไง
อันนี้เป็นร้านชื่อดังมาจากพัทยาเราก็นำร้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดมาในงานนี้ก็จะเป็นทีโมนะครับร้านทีโม
ค่ะ อันนี้เป็นชา
ก็จะเป็นชาผลไม้
ชาผลไม้แล้วใส่ผลไม้แน่นๆอย่างนี้ค่ะอันนี้ผลไม้รวม
ฮะ อ๋อเป็นชาเหรอ
ใช่ครับ
มีมะม่วงแอปเปิลแม่กระทั่งแตงโมยังมีเลยือ่ะ
อ ม อ๋อนี่ก็ใส่เขาใส่แตงโมเป็นชิ้น
เป็นชิ้นเราก็ทาน
ใช่ แล้ว
อ๋อ
ผลไม้ไปด้วย
คือผลไม้เขาให้เยอะมากนะ
จริง
เยอะขนาดไหนนี่ให้ดู
แน่นมากอัดแน่น
โอ้เก
นี่คืออัดแน่นมากนี่คือเหมือนนึกว่าลำไยล้วน
๋ มาทางด้าน
ให้เยอะจริง
ขนมหรือของแปรรูปบ้างเนี่ยนะคะอันนี้คือโคโค่มิล
Coconut milk
ก็มาจากร้านชื่อดังที่ได้รับรองคุณภาพมาอยู่ในงานนี้ด้วยครับ
ค่ะอันนี้ก็จากทุเรียน
อันนี้มี
อุ้ยเอาจริงๆ
ใช่ครับ
ทุเรียนมีมะม่วง
ใช่
อ๋อ
เคลือบเป็นทุเรียนเคลือบกะทิ
มีหลากหลายแบบ ใช่
ใช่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 
เก๋ๆ และอันนี้เจลลี่ทุเรียน
งานจัดขึ้นที่ M Sphere นะครับ The M Market ชั้น G นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับมาช่วยเกษตรกรแล้วก็ช่วยเหลือผู้บริโภคนะครับในการรังสรรค์อาหารนำเมนูใหม่ๆ ทั้งสินค้าที่เป็นทั้งอาหารสด อาหารคาว แล้วก็อาหารหวานมาอยู่ในงานนี้
อันนี้ทุเรียนทอดขอจิกไว้ก่อนละกัน
ใช่
ชอบมาก
อุ๊ยแรงมากเลยอ่ะ
นะคะ ขอบคุณคุณสุภวุฒิชัยประสิทธิ์กุลผู้บริหารกลุ่มบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปด้วยวันนี้มาแนะนำโอ้โหน่าไปทั้งนั้นขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะ
นะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
คะขอบคุณนะคะ ใครที่ชอบผลไม้นะคะ ร้านเด็ดร้านดังต่างๆ อย่าลืมไปนะคะที่ M Market ชั้น G M Sphere นะคะ กับงาน Gourmet Fruit First เทศกาลคัดเฟสอิ่มฟรุต 2025 ตั้งแต่วันนี้เลยถึง 25 มิถุนายนนะคะ พลาดไม่ได้บูมคนหนึ่งไม่มีวันพลาดเพราะว่า
นะ
I love มาก สับปะรดกล่องนี้ขอกลับบ้านนะคะ
เออ
ช่วยย่อย
เออ
อ๋อเพราะว่ากินยำไปเยอะ
ช่วยย่อยเพราะว่ากินเยอะมากค่ะวันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะจาก
เออ
MNG ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราสี่คนลาไปก่อนค่ะพวกเรา
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดี